เอายกแขนสูงยกแขนสูง บอกแล้วอย่าโดดลงไปโดดทำไมเรา เฉยๆยกดิยกสูง เฉยๆไม่เป็นไรหรอก นิดหน่อย จิบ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 คัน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  ยกสิไม่ยกแล้วพ่อจะทาไงเรา เอ้ยนี่ นี่ถ้าไปนอนโรงพยาบาลฉันละมั้งมึงเนี่ย ให้หมอจัดการ ข้อข้อทำเองมันข้อแม้มันเยอะไง ไม่ได้นี่ไม่ได้ยกสูงนี่ยกสูงมันงั้นพ่อทาไม่เห็น เห็นหรือเปล่าหรอ เออ ตน คนเราโดดลงไปทำไมเรา หัวฟาดอ่ะคนเป็นลมชักก็หัวหัวกระทบกระเทือนแล้วมึงชักอันนี้ ตัดเลยนะ ฟิวขาดเลยคันนี้ไฟไหม้ก็หนีไม่ได้เข้าใจป่ะ โอ้โห ไหน เนี่ยคางเนี่ยเดี๋ยวดิคางนี้มาเงย มึงนี่มันเรื่องเยอะเนี่ยเนี่ยข้อแม้เยอะเนี่ยข้อแม้เยอะเนี่ย เดี๋ยวจะให้หมอไปนอนโรงพยาบาลแล้วเนี่ย เรื่องเยอะเนี่ยเนี่ยส่งให้หมอเขาดูอยู่เนี่ย ไม่ใช่ได้ไงล่ะเอาเดี๋ยวให้ดู